วันนี้มาอยู่กันที่สวนนะคะ หัวไม้ไผ่ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งยานำนะคะ สิไปเฮ็ดสั่นให้กับเจ้า
เดี๋ยวเสร็จเหงื่อก่อน เหงื่อพอดี ได้เหงื่อพอดีวันนี้ครับ วันนี้ออกมาตัดไม้นี่ ไม้ไผ่โดยปกติแล้ว คนก็ถามเหมือนกันนะว่าไม้ไผ่เป็นยาไหม เราเป็นหมอเราก็เรียนรู้ประโยชน์จากป่าทั้งหมด ให้เอาไปใช้งานได้ <coughs> ในโลกนี้เลย ถ้าโบราณ เขาก็จะเอาข้อไม้ไผ่นี่ โดยเฉพาะข้อตรงนี้นะครับ ก็เลื่อยเฉพาะข้อตรงนี้ เอาไปต้มกิน แก้ปวดเมื่อยแก้ปวดตามข้อตามเมื่อยตามกระดูก ทีนี้ เมื่อกี้มีน้ำในบ้องไม้ไผ่ แสดงว่าไม้ไผ่นี่มีรู มีรูก็แสดงว่า เคยมีมดผ่าน เข้าไปในบ้องไม้ไผ่ ถ้ามีน้ำก็แสดงว่า มีขี่มด ขี่มดนี่เขาเรียกว่าพิมเสนในบ้องไม้ไผ่เวลาไปทำ เคยได้ยินคำว่าหลามยาไหม ข้าวหลามอ่ะ ที่เอาข้าวยัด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 เข้าไป แล้วก็ไป เผาไฟเขาเรียกว่าข้าวหลาม แต่เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องข้าวหลาม พูดถึงเรื่องหลามยา ที่จะ ยังไงถึงจะเห็นภาพ เอาง่ายๆไม่ต้องไปเสียเวลายุ่งยากก็ได้มาอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็ตัวยาที่เราจะหลามนะ ยัดเข้าไป ให้พอดี ให้เหลือไว้ประมาณ เนี้ย3 นิ้ว ตัวยาก็จะถึงประมาณนี้ เติมน้ำเข้าไปให้ท่วมพอดียา ทีนี้ก็ปิดฝาซะ เอาไปตั้งบนเตาไฟ เขาเรียกว่าหลามยา ทีนี้กินแก้อะไรนั้น ก็แล้วแต่ชนิดที่เราใส่เข้าไป ส่วนใหญ่ ก็จะไปใช้แก้โรคตับพอไปตั้งไฟให้เดือด เดือดปุ๊บพอเลยเดี๋ยวน้ำมันจะหมด เราก็มากินแก้โรคนั้นๆอันนี้คลิปนี้ เราก็พูดไปถึงเรื่องไม้ไผ่นะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้ อีกชนิดหนึ่ง ก็จะเป็นต้นอะไรเราไปดูกัน
หมอกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยว
อ้าว มาถึงตรงนี้เราก็ โอ้เดินมา เอาของไปเก็บเรียบร้อยก็มาดู นี่ใช้ได้ไหมนี่ เห็ดอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเห็ดไม้ขาม เห็ดลิ้นจือไม้ขาม จะแก้ไข้พิษไข้การ คำว่าการนี่รวมไปถึงพวกที่ เข้าไปจับในร่างกายแล้วทำให้เกิดพิษเกิดโทษ ก็เป็นการก่อนถึงจะได้เป็นเนื้อ ร้ายใน ตัวเรา ยังไม่เอา วันหลังจะพูดรายละเอียดพวกนี้ให้ฟัง แต่วันนี้นี่เรามาดูตัวนี้ก่อน หนุมานประสานกาย ดูลักษณะไว้นะครับ มีใบอยู่1 2 3 4 5 6 7ใบ ถ้ามี5ใบไม่ใช่5ใบอาจจะเป็นพญามือเหล็ก แบบชนิดแบบต้นที่ทางภาคเหนือเขาเรียกกัน แต่นี่คือหนุมานประสานกาย มีสรรพคุณนะครับ สมานแผลภายในแก้ฝีภายใน แก้ไอ คนที่ไอเนี่ยเอาเลยไม่ต้องกลัว3ใบ กินสดๆได้เลยไม่ต้องไปต้มก็ได้ หรือว่าถ้าคนที่ เคี้ยวยากฟันไม่ค่อยดีเราก็ไปต้ม เอาไปต้มก็เอาไปเก็บยอด เด็ดเอายอด เก็บยอดต้มกินแก้ไอแก้วัณโรคแก้โรคปอดแก้เกี่ยวกับปอดอ่ะ ทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าหมอช่วย ลงคลิปไอ้ ที่เกี่ยวกับโรคปอดที่น้ำท่วมปอดให้หน่อย คือจริงๆแล้วตัวนี้มันแก้โรคปอดได้จริงแต่มันไม่ได้ไปขับน้ำนะครับ ทีนี้เราจะขับน้ำเนี่ย เคยได้ยินขับปัสสาวะไหมปัสสาวะก็คือน้ำเรากินควบคู่กันกับ ตัวที่มันขับปัสสาวะ อย่างเช่นรากหญ้าคา รากหญ้าคาก็จะมีสรรพคุณที่บำรุงกำลัง ได้ด้วยบำรุงร่างกายได้ด้วย พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีรสหวาน รสหวานมันก็จะช่วยเสริมสร้าง ร่างกายที่เหน็ดเหนื่อย ก็คือกินเข้าไปแล้วมีรสหวานปุ๊บร่างกายเอาไปดูดไปใช้งานได้เลย ก็สามารถบำรุงร่างกายบำรุงกำลังได้ จำชื่อได้แล้วนะครับหนุมานประสานกายดูลักษณะใบก็7ใบ เนี่ยต้นก็จะไม่สูง เป็นคล้ายๆกับไม้เลื้อย เพราะว่าเป็น สูงขึ้นมาถ้าไม่มีต้นเสานี่มันก็จะล้มเตี้ยลงไป ล้มพับลงไป เราก็ ใช้ได้ ไม่เป็นอันตรายกินเข้าไปเถอะ ทีนี้ พอเราจะใช้เราก็รู้แล้ว วิธีกินเราก็รู้แล้ว สรรพคุณหลักๆก็คือแก้โรคปอดแก้ไอ ทีนี้ ถ้าเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์กับร่างกายเรา ก็ค่อยๆบอกต่อกันไป ไม่ต้องเก็บไม่ต้องสะสมไม่ต้องหวงแหนนะครับเพราะภูมิปัญญาพวกนี้เนี่ย ถ้าคนใดคนหนึ่งมีแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งที่ สามารถมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับชุมชนก็ไปเสริมยอดต่อยอด เอาไปบวกกับตัวนั้นทีตัวนี้ที มันก็จะเป็น องค์รวม กินเข้าไปแล้วได้ผลดี ก็จะเป็นภูมิปัญญาของ ประเทศเราบ้านเรา อย่าไปหวงวิชานะครับ